Hello Hello หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สวัสดีครับ แฟนๆ ที จี พี แอล ทุกท่านฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดของ ที จี พี แอล กันอีกครั้งครับ Nexon Sponsorship League ครับ
Ten seconds remaining.
ลีกเกาหลีฮะโอปปะ Korean style ฮะกังนัมสไตล์มากๆครับ
Five seconds remaining.
มาดูครับว่าแนวการ draft แนวการเล่นที่แหวกแนวของ เกาหลีฮะ
Dire team pick.
จะมาเป็นเทรนด์ใหม่ใน Dota ทู ได้หรือเปล่า เท่าที่ดูตอน นี้ฮะ
Radiant team pick.
น่าสนใจทีเดียวครับณจุดนี้ฮะนะ FastGG ครับ เจอกับ Eye of Tiger Gaming ครับเพิ่งจะ FastGG ไปเกมที่แล้วครับ แพ้อย่างรวดเร็วครับสำหรับ FastGG เจอกับ รองแชมป์ของ Star League อย่าง
Dire team ban.
Eye of Tiger Gaming ก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับว่า FastGG ยังจะคงคอนเซปต์หรือเปล่า ชนะเร็วหรือแพ้เร็วก็ได้อะไรยังไงก็ได้ฮะนะลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อ จังหวะนี้
Radiant team ban.
ให้แฟนๆเนี่ยฟังโทบิชี้แจงกันไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปโพสต์โปรโมทกันก่อนครับ ฝากด้วยครับโทบิครับ
Ten seconds remaining.
อ้าวเสียงโทบิทำไมเป็นงั้นนะ
Five seconds remaining.
ใครบอกโทบิจีทีครับว่าไมค์เขา มีปัญหา
Dire team ban. Dire team pick.
โทบี้เขาก็ไม่มีปัญหาอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจฮะ
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
เสียงน่าจะมีปัญหาฮะ เพราะนั้นเนี่ยก็ฟังเสียงดนตรีไปปกติแล้วกันฮะ เดี๋ยวไปโพสต์รูปโปรโมทแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดับมาแจกเลน ให้ฮะ
Radiant team pick. Ten seconds remaining.
Lion.
Dire team pick.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining. Reserve time.
โอเค แชร์ขึ้นแฟนเพจ ที จี พี แอล แล้วเปิดโหวตให้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคู่นี้ฮะ E'oT กับ FastGG ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แมตช์นี้เนี่ยมีกิจกรรมให้เล่นกันฮะ มีกิจกรรมให้เล่นกันว่า <coughs> ว่าเกมนี้ครับ FastGG จะชนะหรือแพ้ FastGG จะชนะหรือแพ้โดยใช้เวลากี่นาทีกี่วินาทีครับ โพสต์ลงใต้คอมเมนต์ของโปรโมทครับ ภาพโปรโมทของคู่นี้ครับ FastGG กับ E'oT ครับ ใครจะทายได้ถูกต้องและใกล้เคียงที่สุดฮะ ก็ รับรางวัลกันไปครับ
Reserve time.
FastGG จะชนะ หรือแพ้นะ
Radiant team pick.
FastGG ชนะด้วยเวลาตึ๊ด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  FastGG แพ้ด้วยเวลาตึ๊ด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 ตามนั้นนะครับ ตามนั้นนะฮะ คนตอบถูกรับไปเลย ยี่สิบ โกครับ ยี่สิบ โก บนแฟนเพจ ที จี พี แอล ฮะ โอ้โห ดาร์ฟฮีโร่มาตัวท้ายเป็นเลเซอร์ครับ
Dire team ban.
Eye of Tiger ฮะ แล้ว FastGG บอกเจอเลเซอร์อีกแล้วครับ ไลออนเลเซอร์นากาไซเลนครับ นี่ฮะ เป็นโรคแพ้สายฟ้าหรือเปล่า
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
หาไลออนไม่เจอ จะเป็นเลนสามนี่หรือเปล่าครับ แล้วเอาคล็อกเวิร์กไปเฝ้าฮาร์ดเลนฮะ
Reserve time. Radiant team ban.
ส่วนทางด้าน FastGG เนี่ยมีไซเลนเซอร์มาหยุด combo นะ แต่มีไลท์ซิลเลอร์เป็น carry หลักครับ ไลท์ซิลเลอร์จากกิโลเวนฟูนครับ เลือก carry เลือกฮีโร่ในเลนสามก่อนเลยครับ เพื่อความมั่นใจฮะ ว่าเกมนี้
Ten seconds remaining.
จะไม่เงิบครับ นี่ฮะ มีไลท์ซิลเลอร์นำทีมครับ
Five seconds remaining.
ตามด้วยจากกิโลฮะ แล้วก็ Vengeful Spirit ฮะ สุดยอดตัว sup ทั้งสองตัวครับ มี Silencer มางี้ Silencer น่าจะเฝ้ากลางหรือเปล่า ไม่น่าใช่ฮะ จริงๆ Silencer ก็เฝ้ากลางได้นะ เป็นตัวที่มี skill กดดันได้ดีครับ โซโล่เจอกับใครก็ไม่ค่อยจะเสียเปรียบฮะ แต่ตรงนี้เป็นไปได้หลายประการครับ Silencer อาจจะมาอยู่เลนเลนติดป่านี่ก็ได้ฮะ แล้วก็จัดสามชนไปขึ้นอยู่กับตัวสุดท้ายของ Fast จี จี ฮะ
Dire team pick. Ten seconds remaining.
ทางด้านของ <coughs> Eye of Tiger แบนตัวเฝ้า
Five seconds remaining.
hard lane ของ FastGG ครับผมคิดว่า FastGG จะเอา Silencer ไปเฝ้า กลางฮะ
Reserve time.
คุณณัฐวัฒน์ณัฐวุฒิบอกว่า เอ็ม เอ็ม น่าจะสดใสเหมือนจะได้แรเยอะ ของนกไก่ฮะ ไม่ซีเรียสฮะ มีคนบอกว่า
Ten seconds remaining.
เอส วายเอฟ กลับมาแล้วนะ สำหรับคู่นี้ครับ FastGG ฮะ
Five seconds reserve time.
เลือก last pick มาเป็นพักครับ
Radiant team pick.
ไอ้ยะ เอาพักมาเฝ้ากลางหรือ hard lane แล้วครับเนี่ย แต่ดูแล้วถ้าเลนโหดอย่างนี้ต้องเอาพักไปเฝ้า hard lane แน่นอนฮะ หรือไม่ก็จัดสามชนครับ เจอไลออนเลสโอ้โหแต่คงไม่ไปชนกับเลเซอร์มั้งฮะ ลำบากครับไลซิลเลอร์ น่าจะเอาพักมาเฝ้า hard lane มากกว่าครับ อืม
Ten seconds remaining.
Eye of Tiger เนี่ยยังขาดตัวเฝ้ากลางดีๆอยู่
Five seconds remaining.
โอ้โห แล้วเลือกมาเป็น Shadow Fiend ครับ โอ้ อย่างนี้ก็จะไม่โดน จะไม่โดนเอาเออไม่โดน Silencer กดตรงกลางแน่นอนครับ ยิง Silence มาครับ ยิง Curse ยิง Curse of Silence มาก็สามารถเชื่อใช้ skill Shadow Race ครับ สวนกลับได้ทำให้ไม่เสีย เอช พี ฮะ เลน hard lane ของทางด้าน FastGG ก็ดูแล้วไม่น่าจะกด Clockwerk อยู่ โอ้ดูจัดเล่นมาแบบนี้ครับ ถ้าเลนออกมาแบบนี้เนี่ย FastGG เหนื่อยเลยครับ อืม พักนี่ก็มีโอกาสตายในการเจอในการ solo lane ด้วยนะ อ้าว อี ที แอล ลืมย้ายครับ แต่อาจจะดีก็ได้นะม่อนนะ
Ten seconds remaining.
<laughs>
Five seconds remaining.
แฮมบอกว่า FastGG จะเอาสามชนแต่เอา Lifestealer ไปชนกับ ไปชนกับเลเซอร์เนี่ยนะแฮม ไม่น่าใช่นะฮะ แต่ครั้งนี้มีตัวหยุดสองตัวก็ไม่แน่นะ ยังดีกว่าจัดเลนไปแจ้งแบบนี้นะ วัดกันไปเลยดีกว่าครับ เอาปักไว้ไปเฝ้าป่าเอา Lifestealer เอาเวนฟูลแล้วก็เอาจากกิโลฮะ มีตัวเบรกเกมได้ดีอย่างจากกิโลกับซิลวูดมาก็เวนฟูลก็อาจจะ
Ten seconds remaining.
ช่วย ได้ครับอาจจะวัดไปเลยครับเลนสาม ถ้าเป็นอย่างที่แฮม
Five seconds remaining.
บอกก็สนุกตั้งแต่ต้นเกมฮะ ใช่ครับแฮมฮะจะไปเจอคอกเวิร์กก็กินลำบากครับ ก็เรียบร้อยฮะ เรามาดูครับ ว่าคู่นี้จะเป็นยังไงฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอาการแหลกนิดน้อยเฮ้ยทำไมทำไมมันปืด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 อย่างเงี้ย What เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตัดเข้าห้องสตูก่อนฮะ ไม่หลุดจอครับไม่หลุดจอแต่ว่าหลุดเข้าแล้วโหลดใหม่ดีกว่า เหมือนจะมีประเด็นฮะ เอ้ยอย่า แฟนๆในช่องแชทก็อัปเดตผลคู่ เอส วาย เอฟ กันได้นะฮะ โอเค เกมเริ่มกันต่อแล้วครับ วุ่นวายกับการจัดเลนพอสมควรครับเกมนี้ การจัดเลนจะเป็นการเปลี่ยนเกมฮะ
The battle begins.
จะบอกว่าทิศทางของเกมนี้จะเป็นยังไงแล้วมาแล้วครับเวนฟูลมาแล้วครับไลท์ซิลเลอร์ฮะ สองตัวมาตรงนี้ พักไปกลาง โอ้จัดเล่นแบบสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับเนี่ยไซเลนเซอร์มากับจากกิโลฮะขึ้นมาปักออฟโซวาด้านบน เอ้ย เฮ้ยย่า เอาแล้วฮะ จัดเลนมันแหวกแนวแต่จริงๆเลนนี้ลำบากเหมือนกันนะ ทั้งเวนฟูลทั้งไลท์ซิลเลอร์กล่าวว่า มี skill late ของไลท์ซิลเลอร์ครับน่าจะกัน skill ได้ระดับหนึ่งฮะเวนฟูลก็น่าจะพอช่วยชีวิตได้แต่ว่ามันแค่ประทังฮะ เอาสองมาชนสาม โอ้โหเป็นสองหนึ่งหนึ่งจริงๆหรือเปล่า อ๋อไม่เป็นฮะเอาจากกิโล move มาแล้วนะ จากิโร่ move มาแล้วครับ สามชนสามครับเพราะสองหนึ่งหนึ่งมันก็เสียเปรียบอยู่แล้วนะ ปากเซนที่หวาดมาเกียวโอ้โหอย่างกระตาเห็นฮะ ล่อก่อนครับเอ๊ะฉันจะพังหวาดแกนะเอาตัวเองเขาล่อเฮ้ย เคืองเลยครับเคืองปากเซนที่หวาดแก้ครับ อือมันยอมไม่ได้ฮะ นี่ก็ลากคีป คีปป่าเข้ามาอีกชุดหนึ่งครับอ้าวแล้วมากันสามคนยังไง เลนสามด้านดังจะสนุกครับไลออนกับนากาไซเลนก็อยู่หูแล้วปักเซนที่หวาดจัดๆตรงนี้ครับการคีปเกิดยังไงครับเลเซอร์มาถึงดู damage ใส่เว้นปูนไล่มาไลออน stun หูไม่นี่จังหวะนี้ฟอสมาไม่โดนครับไอผ่านมาไม่โดนทำให้ first blood เป็นของ E'oT อย่างง่ายดายครับและสองศพรวดครับ ยังไงครับ ไปตายตรงไหนอีกศพหนึ่งก็ไม่รู้ฮะ หรือว่า โอ้ไปทางด้าน ทางด้านไลออนฆ่าได้ด้วยแล้วจังหวะนี้ สามศูนย์ เลยครับ ไลท์ซิลเลอร์นี่ ทำเพื่อใครฮะ สามศูนย์ อย่างรวดเร็วครับ FastGG ครับ ไอ้ยะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆซะแล้วครับฉายาเขาได้ที่ได้มานี่ไม่ใช่เพราะโชคช่วยแน่ๆครับ FastGG เลเซอร์เลเวลสามไปแล้วในขณะที่ไลท์ซิลเลอร์ยังเลเวลหนึ่งโอ้โหอย่างนี้ก็กดมันนะแล้วดูเดินไล่ไม่กลัว stun ครับดู damage มา stun ใส่เลเซอร์ไว้เข้ามาลด damage ไลออน stun และเรียบร้อยครับเวนฟูตายไปเอาตะข่ายจับไลท์ซิลเลอร์ไว้เข้าไปตามล่าอีกสองทีโอ้ยเกือบไปฮะ ห้าศูนย์ไปแล้วครับ E'oT ฮะ จังหวะนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีกับแรของน้องม่อน อี ที แอล Teamwork ฮะ เปลี่ยนไม่ทันครับ น้ำตาจะไหลเป็นสายเลือดฮะ โอ้โห ดูถ่ายสดสดก็ดูอยู่ฮะ อ้าว แล้วคอกเวิร์ก solo queue เหรอ ไอ้ยะ ไปฆ่าได้ตอนไหนฮะ ฆ่าไซเลนเซอร์ได้ สบายๆครับ solo queue ฮะ โอ้โห ลาก่อนแล้วครับน้องม่อนฮะ อี ที แอล Teamwork ฮะ นี่ฮะ E'oT Lily ครับ E'oT Lily จังหวะนี้เข้ามามีเพื่อนมาช่วยแก๊งข้างหลังแล้วก็เรียบร้อยครับหกต่อศูนย์ฮะ ชื่อเพราะมากครับไอเลดี้อีกแล้วครับพักไปเงิบฮะ โอ้โหฝีมือดีจริงๆฮะ โอ้โหยิงไม่เข้าเลยครับไซเลนเซอร์ พยายามจะกดดันใส่ Clockwerk คือจริงๆไซเลนเซอร์เจอกับ Clockwerk เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำอะไร Clockwerk ได้อยู่แล้วครับพี่ Curse of Silence มาน้องก็ยิงพลุใส่หน้าฮะ ไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้มีสาระอะไรกับชีวิตฮะ Shadow Fiend กด rune มาครับเนี่ย rune regen ครับโอ้โหแล้วดูครับ ใช้ rune regen อย่างคุ้มค่าครับ Shadow Raze ไป สองสาม ทีฮะ พักมีขวดน้ำยาแล้วครับเลเซอร์มี Phase Boots แล้วครับนาทีที่ห้าพร้อมกับ Ring of Basilius ฮะ โอ้ยผมละ สยองแทน First จี จี ฮะเอ้ย Fast จี จี ฮะ คุณสลายุทธถึงก็บอกว่าเล่นแบบนี้กลับบ้านไปดูการ์ตูนเน็ตเวิร์กเถอะครับ ใจเย็นใจเย็นแล้วจังหวะนี้ยิงผู้ไล่เนี่ยครับ Curse มามันช่วยไม่ได้ครับแล้วจังหวะนี้จะ solo kill หรือเปล่า hookshot มาแล้วกลางกงดูดิครับอยู่ใน tower เขาครับแต่ว่า Clockwerk ทำได้ครับ รอดหรือเปล่าโอ้โหดูดิครับ E'oT Day ครับฆ่าไปได้สบายๆครับลาโมน่าก็เป็นเหยื่อฮะ เจ็ดต่อศูนย์แล้วครับ โนตฟอร์ตูบอกว่า เอส วาย เอฟ กำลัง comeback ด้วยพลังแห่งรักครับ ชนะทุกสิ่งฮะ โอ้จังหวะนี้ต้องชา บูเลยฮะ
Radiant's top tower is under attack.
แล้วคู่ นี้มันยังไงครับ
Radiant's top tower is under attack.
เนี่ยเจ็ดต่อศูนย์ครับ ถ้าเกิดฟ้า จี จี แพ้เนี่ยจะแพ้สองเกมรวดนะฮะลงไปอยู่ก้นตารางทันทีครับแต่ถ้า E'oT ชนะเนี่ย ก็จะเป็นชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับแต่หนึ่งเกมที่เขาไปเสียเนี่ยเขาไปเสียให้กับ เอ็ม วี พี นะเพราะนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีประเด็นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ Clockwerk Level แปดแล้วครับทางด้านของ Silencer เพิ่งเลเวลห้าโดนกดหัวที่หมูต่ำเว้นฟูสปริตโยกมาช่วยด้วยเลเวลสองครับ สองคนรวมกันเลเวลสองบวกห้าเป็นเจ็ดฮะ ยังสู้ Clockwerk ไม่ได้เลยฮะ และ Clockwerk มี Power Treat มาแล้วด้วยขวดน้ำยาก็มีไล่ฆ่ามานี่นี่ hook shot มาแล้วจังหวะนี้โดนอีกแล้วครับ พยายามจะ stun มาถ่วงเวลา Curse of Silence ยัดมาแต่ก็ไม่รอดครับ และยังดูครับ ไล่ฆ่าเว้นปูนที่ mana หมดครับ แล้วเป็น double kill ของเดย์ฮะ นิ่มนิ่มสบายสบายครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
โอ้ โห แจกของกันรัวๆเก้าต่อศูนย์แล้วครับพี่น้อง จังหวะนี้นากาไซเลนมากับไลออนครับ เดินอ้อมมาด้านหลัง tower หรือเปล่า creep กำลังดันมาครับไลซิลเลอร์นี่ต้องถอยมาบล็อก creep ด้านหลังเลยทีเดียว จียองครับ จียองยังไง จียองโดนอ้อมมาหลังเลเซอร์ splash damage มาแล้วก็ดู damage ด้านหลังมาลดเกาะไลออน stun แล้วกดเลดก็หนีไม่ทันสิบต่อศูนย์ครับ อ่า แล้วปักไป
Dire's bottom tower is under attack.
ตายตรงกลางครับ ชาโดฟิน solo kill อย่างฟินฟินนะสบายสบายสิบเอ็ดศูนย์แล้วครับพี่น้อง โอ้แฟนๆก็ล่ำร้องครับแฟนๆ E'oT ที่เปลี่ยนมาทันนะ ทุกอย่างมันดูจะเข้าทางสาวก
Dire's bottom tower has fallen.
No เอ็ม เอ็ม กันหมดแล้วครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อครับ
Dire's bottom tower is under attack.
กำลังจะได้ tower อีกหนึ่ง tower สบายๆครับสอง tower ติดต่อกันสำหรับ E'oT
Dire's structures are fortified.
ทำเป็นแข็งเมืองฮะแข็งป้อมมาจากกิโลเลเวลสามปักเลเวลเจ็ดมาช่วยแล้วไอผ่านมาไม่โดนใครเลย Illusory Orb มาก็ไม่โดนใครจังหวะนี้กด Dream Coil มาแต่เองโดนสาบ Hex ไว้ไลออนเข้าไป stun ชาโดฟีนเดินเข้าไปอูต้องกด
Dire's bottom tower is under attack.
Global Silence ไว้แต่ปานิ่มๆปาเฉยๆแล้วเซงวูดเซเวนปูนมา stun ไว้แล้วไอผ่านจังหวะนี้โดน Illusory Orb มาจังหวะนี้ชาโดฟีน กด rune Invisible ครับ
Dire's bottom tower has fallen.
Invisibility เดินกลับมาได้สบายๆครับเก๋าจริงๆฮะ อืม สิบเอ็ดศูนย์ครับ จังหวะนี้วันนี้ลาสกายก็บอกว่าไลท์ซิลเลอร์เอาอีกแล้วครับ creep แปดตัวฮะ จียอง ขึ้นเป็นขึ้นเป็นสิบสามแล้วครับ พักเกมที่แล้วเนี่ยเงิบ ได้ creep น้อยมากเกมนี้พัฒนาแล้วครับ อุ้ยเขินมาถามบอกว่าทีมผู้หญิงทั้งคู่หรือเปล่าทำไมเกาหลีมันต้องเป็นทีมผู้หญิงด้วยล่ะฮะนี่ไปอยู่ ไหนมาครับแสดง
Dire's top tower is under attack.
ว่าไม่ได้เข้า ติดตามข่าวสารจากหน้าเว็บแฟนเพจที่ ที พี แอล เลยนะครับเนี่ย อารมณ์ไหนฮะ นาทีที่สิบพอดีเป๊ะครับการเงิน net worth ครับนำไปสามตัวฮะ เงิน Shadow Fiend ตัวเดียวเนี่ยมากกว่าเงินของ เอฟ จี จีทั้ง
Dire's top tower is under attack.
ทีมเกือบจะเท่ากับเงิน เอฟ จี ที ทั้งทีมรวมกันฮะ ว่าไปแล้วครับ กราฟการเงินตอนนี้นำไปหมื่นหนึ่งแล้ว อี เอ็กซ์ พี เจ็ดพันห้าร้อย ครับสิบนาทีครับสิบ สิบเอ็ดศพ
Dire's top tower has fallen.
การเงินนำ ขนาดนี้ฟาสจี จี เลยหรือเปล่า อุ้ยเขินถามอีกแล้วบอกว่าทีมหญิงหรือเปล่าไม่ใช่ทีมหญิงครับพี่น้องครับ Nexon League ครับทีมชายล้วนฮะ ไม่มีหญิงสักคนเดียวเลยครับ แฮมถึงกับ ประนามว่า เกมนี้จะแพ้แล้วก็ยุบทีมในเวลาต่อมา จังหวะนี้ขออนุญาตไปปิดทายผลนะฮะฝากมุมกล้อง ไว้ที่โทบีก่อนแล้วตายอีกศพหนึ่งแล้วครับพักตรงกลาง ขอไปปิดทายผลก่อนที่เปิดให้ทายผลว่า
Dire's middle tower is under attack.
เอฟ จีจี จะแพ้หรือชนะในเวลาเท่าไหร่ฮะเวลากับวินาทีเท่าไหร่นะฮะ
Dire's top tower is under attack.
ยี่สิบ โกนครับยี่สิบโกนจะเป็นของคนที่ทายถูก หรือใกล้เคียงที่สุดฮะ โอ้โห การเงินห้าตัวขึ้นมานำอย่างสวยงามครับ E'oT ฮะ นำขาดแบบไม่ต้องสงสัยเลยฮะ อื้อหือ แล้วดูมีการ stack creep ไว้ด้วยครับ Shadow Fiend ก็สบายเลยครับตอนนี้ได้ Shadow Blade มาแล้วส่วนทางด้าน นากาเซเลนได้ Medallion of Courage ฮะ โอ้โห นี่มันจะเข้าสี่คู่เต็มเลยเหรอครับแม่เจ้า เอ็ม เอ็ม มันจะแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหเป็นเอกฉันท์เหลือเกินครับ เงิน Shadow Fiend คนเดียวเนี่ยนำ เอฟ จี จี ทั้งทีมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่น่าทายยากนะครับคนที่ทาย เอฟ จี จี แพ้ไว้ฮะ เตรียมได้เลยครับอยู่ที่ว่าคุณทายว่า เอฟ จี จี แพ้ในเวลาเท่าไหร่ฮะ โอ้โหแล้ว Clockwerk ดูมันอิมบามากโอ้โหหลับเข้าไปจังหวะที่สามตัวตรงนี้อยู่ติดกันนะ Clockwerk เข้าไปรวบไว้ก่อนกด ulti มา Shadow Fiend ก็กด ulti แล้วหายไปเลยสามตัวฮะ ซื้อเกิดฮะรวยกันมากครับซื้อเกิดมาจังหวะนี้ยังไง โอ้โห
Dire's middle tower is under attack.
สิบห้าต่อศูนย์ครับ FastGG สมชื่อจริงๆฮะ hook shot มาด้านบนแล้ว Clockwerk ล็อกไว้จังหวะนี้ต้องช่วยกันไอ้ผ่านมาอู้แล้วฉีดเลยครับไลออนกด Death Finger ฮะ
Dire's middle tower is under attack.
Finger of Death ฉีดไปแล้วโอ้โหคนที่โดนลูกหลงตายไปด้วยเป็นเวนฟูนครับ ยังแข็งเมือง ยังนิ่ง
Dire's middle tower has fallen.
อยู่ ไอ้พวกที่ทายเวลาไว้เร็วๆบอกเฮ้ย จี จี ได้แล้ว จี จี ได้แล้ว ยังอีก จังหวะนี้ยังอีก ยังนิ่งอยู่ สิบสามนาทีสิบเจ็ดศูนย์ครับพี่แกยังนิ่งอยู่ แฮมทายไว้ สิบจุดห้าแปด ครับก็ลาก่อนฮะ ยังแข็งอยู่ครับ อืม คุณประเมิน FastGG ต่ำไปแล้ว โอ้โหไลออนเมื่อกี้ฮะ Finger of Death Force Staff มาแล้วครับ Clockwerk นี่ก็เข้าขั้นรวยรวยเวอร์ ดูการเงิน Clockwerk เนี่ยขึ้นมาเท่าเลเซอร์เลยครับ หมายความว่า Silencer ไม่ได้สร้างปัญหาในการเก็บเงินของเขาเลยฮะ แถมยังแจกให้เขาด้วย Silkwood มาแจกเพิ่มเป็น double kill ให้เขาอีกฮะเนี่ย Power Treat Force Staff
Dire's bottom tower is under attack.
Mekansm Solo kill ได้ทุกตัวฮะ บอกตรง ขอ kill หนึ่งตัวก่อนฮะ คุณสิกสะบอกฮะอะไรนะ สิกสิกสกะ ซิกสกะบอกฮะ ขอหนึ่งศพ โอ้โหแล้วมันออกจากบ้านกันไม่ได้แล้วแล้วครับเนี่ย มีแต่ปักครับที่มี skill เอาตัวรอดเนี่ยออกมาไฉไลเฉิดฉายได้ฮะ ที่เหลือนี่โอ้ยป้อมหน้ายังไม่กล้าออกมาเลยครับเนี่ย ขนาดปักหวาดไว้ตรงนี้นะพ่อนะ ยังไม่กล้าเลยครับเพราะเห็นอยู่แล้วครับ
Dire's top tower is under attack.
อื มดูครับมาแค่ตรงหน้าบ้านนี่แหละฮะ กราฟการเงินตอนนี้ก็ห่างไป สองหมื่น ในเวลา สิบห้า นาทีครับ อี เอ็กซ์ พี ห่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน ฮะ จัดให้คุณตามคุณเจี๊ยบขอครับ
Dire's top tower has fallen.
โอ้โห สบายสบายแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนครับ E'oT ฮะ ก็บอกได้บอกอย่างที่บอกครับใครอยากสวน เอ็ม เอ็ม เนี่ยสวนได้นะฮะแต่แต่โปรดดูข้อมูลที่เอามานำเสนอกันนิดนึงนะ เออถ้าเกิด เอ็ม เอ็ม ไม่มีข้อมูลอะไรมาให้เนี่ยตามสะดวกฮะแต่ถ้าเกิดมีข้อมูลมาให้เนี่ยก็พิจารณาข้อมูลกันก่อนฮะ จะได้ไม่ต้องเอาแลไปโยนทิ้งแบบนี้ครับ นะ โอ้โห เสียได้แรนะฮะ Illusory Orb มาก็ทำอะไรไม่ได้ครับ Shadow Fiend เก็บ
Roshan has fallen to the Radiant.
Aegis Immortal ไปเรียบร้อย จังหวะนี้ smoke ขึ้นมาด้วยครับทางด้านนี้ก็ smoke มารอ เดินเล่นกันเลยฮะ Naga Siren หลับมามีปักอยู่ตัวเดียวโอ้โหแล้วมาติดสองตัวทางนี้ครับแนวหลังไปล้อมเลยครับปล่อยปักไว้ฮะสองตัวตรงนี้ก็อุ้ยกด Silencer กด Global Silence มาแต่ก็ ตีเพียวๆครับ ตีธรรมดาครับก็ตายไปครับ ยังไงฮะ ทางด้านนี้เข้ามาไล่อย่างนี้ต่อโอ้ยเสียแค่ศพเดียวถือว่าคุ้มมากครับ ต้องขอบคุณแล้วทางด้านนี้โอ้ solo kill ครับ Clockwerk ครับมี Rune Haste อยู่ปักก็ถึงกับเงอไปครับ Global Silence อย่างสวยฮะแต่ว่า
Dire's structures are fortified.
จังหวะนี้ครับ
Dire's middle tower is under attack.
โอ้โหพระเอกจริงๆครับ Clockwerk ฮะ
Dire's middle tower is under attack.
นี่ครับใส่ skill อะไรมาก็ไม่ได้ช่วยฮะ
Has fallen.
และดีมคอจังหวะนี้สวยงามสี่ตัวทำอะไร stun ไว้หนึ่งตัวก่อนเอา Shadow Fiend ก่อนลงจังหวะนี้ต้องโดน Clockwerk รวมไว้แล้วตายหมดเกลี้ยงเลยครับ Shadow Fiend เสีย Aegis แต่ว่า FGG ไทยมาสามตัวใน Finger of Death ชี้หน้าจากกิโลตายไปอีกแล้วกำลังจะ จี จี ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้ FastGG ครับ ดูนาทีที่จบเกมนะฮะ ดูนาทีที่จบเกม FastGG ครับ
Radiant victory!
สิบเจ็ดนาทีห้าสิบห้าวินาทีครับ FastGG ทำได้สำเร็จครับ ตามคอนเซปต์ของทีมเขาครับแพ้สองเกมรวดฮะ ในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ FastGG ลงไปท้ายตารางเรียบร้อยแล้วครับผม E'oT รองแชมป์ Starter League ครับ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งขึ้นไปอยู่อันดับสองของตารางในกลุ่มนี้ครับผมและเป็น E'oT ฮะ มอบแรงให้กับทุกท่านครับ ขอบคุณ FastGG ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับผม